สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับช่องแสนทวีสุขฟาร์มนะคะ มื้อนี้นวลกสิพามาเบิงภารกิจสำคัญอีกภารกิจหนึ่งนะคะ พอดีนะคะทางหมู่บ้านได้โครงการนะคะ จาก ทาง น่าจะเป็นโครงการของเกษตรโครงการ บ่ขอเอ่ยชื่อโครงการแล้วกันเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ได้แจกพันธุ์ ปลามาให้กับเกษตรกรนะคะ ได้เลี้ยง ตอนแรกก็ได้คุยกันว่า พันธุ์ปลาก็จะมอบกระชังให้กับ เกษตรกร มาพร้อมกับ ลูกพันธุ์ปลานะคะ แต่ว่าเมื่อคืนพ่อ มาถึงนะคะ ได้รับปลาช่วง ประมาณ 6 โมงแลงนะคะ ปรากฏว่าได้แต่เฉพาะ ลูกปลาดุกนะคะ มาประมาณ 2 ถุงนะคะพันโต แต่ว่าทางเพิ่นกะบ่ได้ให้กระชังมาเนาะ เฮาก็ต้องมีการบริหารจัดการภายในฟาร์มเฮานะคะ ในเมื่อเฮาบ่มีบ่อนะคะ แต่ในบ่อของแสนทวีสุขฟาร์มเฮาก็จะมีบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่ บ่อเลี้ยงแหนแดงบ่อเลี้ยงกบ บ่อเลี้ยงกุ้งก้ามกราม บ่อเลี้ยงหอยขม แต่ถ้าเกิดว่าเฮาจะเอาปลาดุกไปปล่อยในบ่อเลี้ยงหอยขม หอยขมจะบ่เหมาะเลี้ยงคู่กับปลาเขาจะเหมาะเลี้ยงคู่กับ กุ้งฝอยเท่านั้นนะคะ เขาถึงจะ ขยายพันธุ์เร็วนะคะ แต่ว่าในบ่อหอยขมเฮาก็จะได้มีการปล่อยปลาคาร์ฟกับ ปลากินพืชนะคะ พวก ปลายี่สกนะคะ ลงไปนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าเฮาในเมื่อเฮาบ่ได้มีการพักน้ำหรือว่าการเตรียมน้ำไว้ก่อน ถ้าเกิดเฮาเปิดน้ำบาดาล แล้วก็ปล่อยลงไปเลยปลาเฮาก็อาจจะเกิดภาวะนอกน้ำได้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ ฝนนะคะ เกิดพายุฝนฟ้านะคะ ตกแห้งนะคะ ทั้งลมทั้งฝน ก็เลยเฮ็ดให้ต้องตัดสินใจว่า เฮาใส่บ่อนี้ในการเลี้ยงปลาดุกนะคะบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงแหนแดงเพื่อ ส่งต่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้กับลูกค้านะคะ เป็นบ่อขนาด 3 คูณ 4 เมตรนะคะก็ซึ่งเป็นบ่อที่มีขนาดใหญ่นะคะ เป็นกระชังบก ที่เฮาได้ติดตั้งไว้ ตัวนี้จะบ่ได้ใส่ดินนะคะ จะเป็นบ่อที่เฮาทดลองเลี้ยงแหนแดงโดยบ่ใส่ดิน เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือเฮาใส่ดินนำแต่ว่าพอผ่านไประยะเวลาหนึ่งประมาณปีหนึ่งแหนแดง มันมีความดินมันมีความอุดมสมบูรณ์น้ำเฮาบ่เคยใส่สารเคมีมันก็จะเกิดไข่ผำขึ้นมานะคะ เฮาก็เลยมาตัดสินใจว่า บ่อใหม่เฮาจะเลี้ยงด้วยกระชังบกเฮาจะบ่ใส่ บ่ใส่ดินนะคะ เพื่อเป็นการกำจัดไข่ผำนะคะ เพราะว่าไข่ผำเฮาได้มีการคัดแยกบ่อในการเลี้ยงนะคะ ก็เลยเอาลูกปลาดุก 1,000 โตนะคะ มาใส่ลงในบ่อแหนแดง แล้วก็ตักเอาผักตบชวาจอกแหนนะคะ ที่มีอยู่ในบ่อของกุ้งก้ามกรามนะคะ รวมทั้งผักบุ้งนะคะ มาปล่อยลงนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งนะคะ ชีวิตของปลาดุกนะคะ อัตราการรอดนะคะ เมื่อคืนปลามันมาสภาพมันจะบ่ค่อยแข็งแรงนะคะพี่น้อง อันนี้ลงไว้เมื่อคืนเนาะ วันที่ 26 เดือน 7 26 กรกฎาคม 2565 นะคะ เดี๋ยวบัดนี้นนท์ก็สิพามา พา FC ทุกคนนะคะ มาติดตาม <laughs> การเลี้ยงปลาดุกในกระชังบกนะคะ แบบเร่งด่วนนะคะ ถ้าเกิดกะแนะนำไว้เลยว่าถ้าเกิดเฮาจะมีการเลี้ยงปลาดุกอีหลีก็ให้เฮามีการเตรียมน้ำเตรียมบ่อไว้ก่อน แต่อันนี้ในเมื่อมันฉุกละหุกมันกะทันหัน เฮาก็เลยต้องเปลี่ยนมาเลี้ยงในบ่อแหนแดงนะคะ ในบ่อแหนแดงนะคะ เมื่อคืนก็ได้มีการตักเอาแหนแดงนะคะ มาลง บ่อนี้มันมีแหนแดงอยู่แล้ว ก็ได้มีการตักเอาจอกแหนนะคะ แล้วก็พวกผักตบชวามาใส่นะคะ แล้วก็ให้ไข่ผำเขาลงไปนำนะคะ หลังจากที่ปล่อยปลานะคะ ช่วงประมาณ 6 โมงแลงนะคะ ก็ได้เปิดน้ำเพิ่มให้เพิ่นไปนะคะ ปลามันหลายโตนะคะพี่น้อง ถ้าสิใส่เป็นกระชังน้อยก็ย้านเพิ่นแออัดนะคะ ถึงเพิ่นสิโตน้อยแต่ว่าเพิ่นมาใหม่ ถ้าน้ำเฮาบ่ได้มีการเตรียม มันก็จะส่งผลต่อลูกปลาเฮา ถ้ายิ่งลูกปลาเฮาบ่แข็งแรง มาแล้วเฮาแฮ่งมาปล่อยใส่น้ำใหม่ เขาสิรับกันบ่ได้นะคะ ตามที่จริงเฮาก็จะมีอ่าง เป็นอ่างปูนนะคะ แต่ว่าก็บ่ใส่ เพราะว่าคิดว่าอัตราการรอดมันคงน่าจะน้อยนะคะ และอีกบ่อหนึ่งก็จะเป็นกระชังบกแบบพลาสติกนะคะ เป็นบ่อที่เฮาได้ปล่อยไข่ผำลงไปนะคะ แต่ว่าบ่อนี้มันมีปัญหาว่าพวกลูกกบลูกเขียดเพิ่นเต้นลงไปนะคะ ก็ได้ยกเลิกนะคะ กำลังจะอันนี้ใหม่ ตอนแรกว่าจะเอาใส่บ่อนี่แหละ แต่ว่ามันย้านมันหนาแน่นจนเกินไปนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าเอามาไว้บ่อนี้นะคะ มื้อนี้ก็ได้มาสำรวจเบิ่งนะคะ 1,000 โตนะคะ เพิ่นก็ยังซื่นยังหาวดีอยู่นะคะ เพราะว่าน้ำตัวนี้เฮาได้มีการพักไว้นะคะ แต่ว่าปลาเพิ่นมาโตน้อย น้อยแฮงนะคะ ถือว่าน้อยกว่าทุกรุ่นที่เคยเลี้ยงมานะคะ ก็ตอนนี้เฮาก็จะยังบ่ทันให้อาหารนะคะ หลังจากปล่อยปลาอีกประมาณ 4 มื้อนะคะ ถึงจะเริ่มให้อาหารปลาดุกนะคะ ในช่วงแรกๆ จะให้เป็นอาหารลูกอ๊อดนะคะ ไฮเกรดนะคะ ถุงหนึ่งกะ 2 โล กะตกอยู่ประมาณ ถ้าซื้อทั่วไปนะคะ ตามร้านเกษตรก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 200 กว่าบาทนะคะ ถ้าสั่งใน Shopee หรือ Lazada ก็ 2 กิโล 140 บาท แต่รวมค่าส่งแล้วก็ตก 200 กว่าบาทคือกันนะคะ เพื่อเสริมอาหารให้เขาในช่วงแรกๆนะคะ ตอนแรกก็บ่ทันแน่ใจว่าเพิ่นสิกิน แต่ว่าแหนแดงคิดว่ากินบ่ได้ แต่คิดว่าเพิ่นน่าจะกินไข่ผำได้นะคะ เพราะว่าไข่ผำมันเป็นอันนี้น้อยๆนะคะ เป็นเม็ดน้อยๆเนาะ คิดว่าเพิ่นน่าจะกินตัวนี้ไปก่อนนะคะ หรือว่าถ้าเพิ่นบ่กินอีหลี เฮาก็ตั้งใจที่จะให้เพิ่น จะยังบ่ทันให้อาหารเพิ่นนะคะ ประมาณสัก 4 มื้อค่อยจะเริ่มให้อาหารเสริมเพิ่นนะคะ เพื่อให้เพิ่นได้ยืดโตนะคะ แล้วก็ไอ้นี่นะคะ ให้เพิ่นปรับสภาพให้ได้กับน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำที่เพิ่นเลี้ยงทางบ่อที่เฮารับเพิ่นมานะคะ เพิ่นก็จะมีวิธีการบริหารจัดการน้ำของเพิ่นอีกแบบหนึ่งนะคะ เพิ่นก็สิมีออกซิเจน มีหยังเนาะ เป็นอ่าง เป็นบ่อปูน เป็นอิหยังอย่างดี เมื่อมันมาอยู่ที่เฮา เฮาก็ต้องมาดัดแปลงให้มันเข้ากับสภาพแวดล้อมของเฮานะคะ ช่วงแรกๆ 4 เดือนนี่จะยังบ่ทันให้อาหารนะคะ แต่เช้ามานี่ก็จะเห็นได้ว่าน้องๆก็ซื่นดีอยู่นะคะ จากที่มื้อวานมาแบบเมื่อยรถนะคะ เป็นคนก็สิตายแหล่บ่ตายแหล่ น้ำก็เหม็นนะคะ เช้ามา น้ำก็มีกลิ่นแฮงนะคะ น้ำเหม็นก็ได้ใช้วิธีการเติมให้เพิ่นล้นออกไปนะคะ เพราะว่าบ่อนี้เป็นกระชังบก จะบ่ได้เฮ็ดแบบท่อระบายน้ำออกไปนะคะ แต่ว่าจะใช้วิธีว่าเฮาสั่งกระชังที่ขอบมันบ่สูงแฮงนะคะ อันนี้เป็นกระชังขนาด 3 คูณ 4 เมตรนะคะ ขอบใส่แค่ 30 นะคะ เฮาจะเติมน้ำไปจนกว่าเขาจะล้นขอบบ่อนะคะ สาเหตุที่บ่ใส่ 50 ก็เพราะว่า 50 มันจุน้ำได้หลาย แต่ว่าในการเลี้ยงแหนแดง ตอนแรกที่เฮาสั่งมาเลี้ยงแหนแดงก็คือแหนแดงเขาบ่จำเป็นต้องใส่น้ำหลายจนเกินไปนะคะ น้ำแค่ประมาณบ่ถึงศอกก็ได้นะคะ ประมาณครึ่งศอกก็ได้แล้ว ก็มาใส่ในเลี้ยงการปลาดุกตัวนี้นะคะ ก็เฮ็ดให้บ่อเฮาบ่ค่อยมีความหนาแน่นปานใดนะคะ เพราะว่าบ่อก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็ต้องเบิ่งอีกเทื่อว่าถ้าเพิ่นโตใหญ่ขึ้นมา เฮาสิมีการคัดแยกบ่ เพราะว่าจากประสบการณ์การเลี้ยงครั้งก่อนนะคะ ใส่เป็นกระชังผ้าใบ แต่ว่าเป็นผ้าดำ แล้วก็บ่ได้ใส่ดินนะคะ ปล่อยพืชน้ำลงไป แต่ว่าเฮาเอาไปเลี้ยงใต้ฮ่มยางพารา มันเฮ็ดให้ปลาตายนะคะ ถึงจะมีการเตรียมน้ำไว้ แต่ว่าถ้าบ่โดนแสงแดดซะเลยนี่ น้ำมันเย็นเกินไป ปลามันก็ตาย กับอีกอย่างมันแดดส่องบ่ถึง อากาศมันเหมือนกับมัน มันอบจนเกินไปปลามันก็บ่รอด เราต้องพยายามเลียนแบบธรรมชาติของเพิ่นให้ได้หลายที่สุดนะคะ อยู่นี่จะเน้นว่าต้องพยายามเตรียมน้ำก่อน แล้วก็เลียนแบบธรรมชาติให้ได้หลายที่สุดนะคะ เพื่อจะให้เพิ่นปรับสภาพเข้ากับสภาพแวดล้อมของเพิ่นใหม่ได้นะคะ มีเบิ่งตอนนั้นมันตายบ่นะ เอาอันนั้นมาแหย่เบิ่งนะ นั่นน่ะ ตัวนั้นตายบ่ เออ คือจั่งบ่เห็นตีงคิงค่ะ ตายจะได้ตักขึ้นเห็นนั่น ปลา นั่นน่ะ เอากระชังน้อยมาตัก
มันลอยหัว
บ่ ลองเอากระชังมาเขี่ยมันเบิ่งนะ ตัวน้อยๆ เพิ่นก็ยังดิ้นยังห้าวดีอยู่นะคะ ก็สังเกตว่าเพิ่นจะเหมือนกับ น่าจะตอดกินไข่ผำนำแหละ เพราะว่าไข่ผำมันน้อย ตายแล้วตักออกเลย เดี๋ยวน้ำสิเน่า สิตักไปให้ลูกกบเธอกิน นี่นะคะ พ้อตัวตายแล้วตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อวานมันมาแบบเหงาแฮงนะคะ แต่ว่าก็ต้องติดตามผลไปอีกเรื่อยๆ นะคะ ว่าอาทิตย์นี้เพิ่นจะตายจักโตนะคะ ถ้าโชคดีเพิ่นรับกับสภาพน้ำของเฮาได้นะคะ เพราะว่าน้ำนี่มันก็เหมือนกับเป็นการเตรียมบ่อไว้อะนะคะ เพราะว่าเป็นบ่อที่ใส่เลี้ยงแหนแดง เฮาก็จะมีการใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใส่จุลินทรีย์ EM นะคะ แล้วก็ขี้ควายนะคะ ขี้ควายแห้ง เฮ้ย สองคน ไปแล้ว เฮาก็ต้องเบิ่งว่าเพิ่นสิรับกับน้ำตัวนี้ได้บ่นะคะ เพราะว่าในช่วงแรกๆ นี่ อัตราการตายคิดว่าน่าจะมี แต่ว่าจะบ่ฮู้ว่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้บ่นะคะ ก็ต้องลองมาติดตามอีกเทื่อนึงนะคะ เดี๋ยวนวลก็จะพยายามอัปเดตการเลี้ยงปลาดุกนะคะ ในกระชังบกให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปการเตรียมกระชังบกแบบเร่งด่วนในการเลี้ยงปลาดุกนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ